สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่ได้ออกไป สีดหญ้ามันได้ครับมื้อนี้ มาเก็บน้อยนาครับมาเก็บบักเขียบครับมาเก็บบักเขียบไปขายก่อนครับ เนี่ยครับบักเขียบผมปลูกปีกายเนี่ยครับเนี่ย ปีนี้ได้เก็บขายแล้วครับ น้อยนาครับว่าลูกก็ดกดีครับ น้อยนาพันธุ์นะครับ เปียกบางครับ ลูกใหญ่ดีครับ ผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อครับ เด้อ ผู้ใดสนใจสั่งได้ครับ หลายอยู่ครับผัวปลูกปีกายเนี่ยครับผัวเป็นพืชเลยครับ แต่ว่าเป็นหมากว่าทุกต้นเลยครับ แต่ว่าต้นบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ แต่หากมี หมากทุกลูกครับเนี่ยครับ นี่ครับหมากมันครับ เบิ้ง นี่ มีหมากทุกลูกครับพูดนะครับ มะละกอก็เริ่มดกแล้วครับ ปลูกผสมผสานกันครับเนี่ย น้อยนา ครับเนี่ย ไปเบิ้งย้ายใจแล้วเก็บน้อยนาก่อนครับ นี่ครับ มันสุกก็หลายแล้วครับ สุกแล้วนกก็มากินครับ เอาให้นกกินแน่ เพราะว่าบ่ใครได้มา นาครับ อันนี้ก็แก่แล้วครับเฮียแก่หมดแล้วครับ โอ้แต่ว่าสี่เหลี่ยมตาแน่เด้อครับ เด้อ เพราะว่า ฝุ่นครับมีฮอดหมักแข้งครับ ดูเลยครับ สวนฝุ่นครับกล้วย มีกล้วยอยู่คูสะพร้อมมะละกอ เอาก็อันเบิ่งเอา ถือว่าสุกหลายแล้ว มันสุกอ่ะเบิ่งครับว่ะ อืม เรียกเอาตัวเนี่ยครับ เนี่ยสำเร็จสำนึงว่าต้องให้มันตายตีปันไดบักเก็บพวกเนี่ยใจ มันก็ดกอยู่เด้อครับ หน่วยออกสีแดงๆจากน้อยก็เอาไปบ่มได้แล้ว ผู้ใดสนใจสั่งได้ครับเด้อขายขายกิโลจากบ้านล่ะแม่บ้านน่ะ ฮะ
สิบ่กิโลละยี่สิบบาทสามสิบบาท
เอาก็เว้าให้มันชัดเจนหามีลูกค้าเพิ่นสั่ง
เออ
บ่เกินกิ
โลละยี่สิบห้าบาท
บ่เกินกิโลละสามสิบบาทหรอกครับ
นี่สุกแล้ว
เออสุกแล้ว ไหนว่ามันบ่ตาตีปานใดมันสุกอะใจ ครับดูครับถั่วครับเป็นแถวเป็นพืชครับปลูกปีกายนี่นึงได้ขวบปีพอดีครับเนี่ย ได้ขวบปี มันก็สุกแล้วครับ ได้ขวบปี ได้ขวบปีมันก็สุกแล้วครับ เป็นหมากบัดทุกต้นครับ นี่ดิแถวแถวในใจหน่วยใหญ่ดีดีค่ะ แก่แล้วเฮีย ครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับเด้อคลิปนี้คลิปนี้บ่ได้ถ่ายสวนมันนะครับเด้อ ผมมาสีดหญ้าอ้อยก็พอดีบักเขียบมัน น้อยอันมันสุกครับเนี่ย นี่ก็หน่วยใหญ่ตาตีแล้วครับเนี่ย ผู้ใดสนใจสร้างมาเด้อครับเด้อ มีคอมเมนต์มาเด้อครับผู้ใดครับ เป็นพืชอยู่ครับ ปลูกปีกายนี้ ได้ขวบพอดีเลยปีกายเลยก็ปลูกช่วงเดือนพฤษภาเนาะ ใจ ปีนี้ก็เลยมาเก็บเดือนมก นี่กรกฎาที่ใจเนี่ย เออครับนี่ น้อยนานี่ครับเมื่อ เมื่อนี้ผมมาฉีดยาอ้อยครับ มาฉีดยาอ้อย และ ย้ายใจแล้วก็มาปลูก ทุเรียนพร้อมโอ้ครับหน่วยใหญ่ดีนะครับ พูดนะครับยังซี่นี่แก่แล้วครับเนี่ย ยังซี่แก่แล้วครับเนี่ย สุกแล้วครับเนี่ย บ่มบ่มบ่เกินสองวันสุกเนี่ยครับเนี่ยหน่วยยังเสียครับ พูดนะครับเป็นเป็นหมาก ปีหน้านี่แห้งสิคักครับเนี่ย ว่าเป็นหมากเบิด ดีดีครับ มะละกอก็ เป็นหมากคือกันแล้วครับพูดนะครับ น้อยนา เขียบเออปลูกปีกายนี่ปีนี้ได้เก็บขาย ดีอยู่ด้วยแหละครับผมว่า โอ้ แดดร้อนจังพอนะครับ แล้วก็อ้อยอ้อยก็กำลังงาม ว่าครับอ้อย สูงแล้วครับ สูงแล้ว เอาครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมแน่เด้อครับเด้อ มะละกอก็ดกเหมือนกัน ถ้าเฮาบ่ขี้ข้าน ของกินน้ำให้น้ำนาไม่อึดกิน สวัสดีครับผม